คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพและเนื้อหาบางส่วนที่ผมหาข้อมูลมาด้วยตัวเอง ซึ่งอาจจะไม่ตรงตามเจตนาของผู้สร้างต้นฉบับ
แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ดูกันเพลินๆ ใช้วิจารณญาณกันให้ดี แต่อย่าไปคว้าจักรยานมาขี่ระหว่างดูก็ละกัน
ทุนะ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 
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 2NAT กับ 2NAT เกมเมอร์ โดยเรายังอยู่กันกับเกม Summoner War อีกเช่นเคย กับช่วงรีวิวมอนสเตอร์แบบเบาสมองพร้อมแทรกสาระและไม่มีสาระ สไตล์2NAT ที่จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับความหมายของชื่อมอนสเตอร์ตัวนั้นๆ รวมไปถึง skill และการใช้งานในคอนเทนต์ต่างๆอีกด้วย ก่อนจะไปรับชม เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆแพ้วร้อม เราไปดูกันเลย และมอนสเตอร์ที่จะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ อัศวินมังกรธาตุลม หรือ Dragon Knight และเมื่อ awake แล้วจะได้ชื่อว่า Leo นั่นเอง สวัสดีครับผมชื่อ Leo มีอาชีพเลี้ยงลิง อยู่ลพบุรี แต่เลี้ยงลิงแล้วไม่ค่อยรุ่งโรจน์ ปัจจุบันก็เลยล่องลอย แต่ดีหน่อยที่มีสาวมารับเลี้ยง สาวทำประมงแต่ไม่ผมขึ้นเรือ เพราะกลัวว่าเรือจะไปนั่งอยู่บนลิง
มีแต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคนละมุกกันละ สรุปแล้ว Leo ก็คือชาวประมงนั่นเอง หยอกๆครับ เมื่อกี้มั่วล้วนๆ ทีนี้เรามาเริ่มดูความหมายของชื่อก่อน awake กันดีกว่า กับชื่อที่ว่า อัศวินมังกร มาจากคำผสมระหว่างคำว่าอัศวินและมังกร โดยคำว่าอัศวินจะหมายถึงบุคคลที่พระมหากษัตริย์หรือผู้นำทางการเมืองมอบบรรดาศักดิ์กิตติมศักดิ์ให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการทหาร เป็นนักรบหรือนักสู้ในยุคกลางที่มีสถานะเป็นขุนนางหรือผู้มีเกียรติสูง มักจะสวมเกราะและขี่ม้าเพื่อทำหน้าที่ปกป้องราชวงศ์หรือบ้านเมือง คำว่าอัศวินยังสามารถใช้หมายถึงบุคคลที่มีความกล้าหาญ มีเกียรติ และมีคุณธรรมสูง ส่วนคำว่ามังกร เป็นสัตว์วิเศษในวรรณคดีของจีนและตะวันตก แม้จะใช้คำว่ามังกรเหมือนกัน แต่มังกรของจีนและตะวันตกนั้นสื่อถึงสัตว์ต่างชนิดกัน มังกรของจีนจะมีรูปร่างลักษณะจัดอยู่ในประเภทสัตว์เลื้อยคลานหรืองู ไม่มีปีก แต่สามารถบินได้ในอากาศ ส่วนมังกรของตะวันตกจะมีขา มีปีก สามารถพ่นไฟได้ ย่อๆก็จะประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนำมารวมกันเป็นอัศวินมังกร แปลว่า Dragon Knight ในภาษาอังกฤษ ซึ่งหมายถึงอัศวินที่เกี่ยวข้องหรือมีความสัมพันธ์กับมังกร ไม่ว่าจะเป็นการขี่มังกร ต่อสู้เคียงข้างมังกร หรือเป็นนักรบที่มีพลังหรือความสามารถที่เกี่ยวข้องกับมังกร ในบริบทของนิยาย แฟนตาซี หรือเกม มักจะเป็นตัวละครที่ทรงพลังและมีความสามารถเหนือธรรมชาติ <laughs> มีหน้าล่ะ มอนสเตอร์ตระกูลนี้ในเกม Summoner War ถึงมี skill passive ติดตัวกันทุกธาตุเลย ต่อไปเรามาดูชื่อที่ awake แล้วกันบ้าง กับชื่อว่า Leo เราเริ่มหาจากภาษาไทยกันก่อน โอ้โห ชัดเจน รวมกันมันกว่าครับ มาเป็นสโลแกนเลยละกัน เอาลองกดดูรูปกันบ้าง จบนะครับ ถือว่าฝ่ายการตลาดเขาประสบความสำเร็จแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเขาจะเอาเจ้า Leo ของเกมเราไปเป็น Predator พรีเซนเตอร์ แบบนี้ ผมว่าไม่น่าใช่ เรามาดูความหมายที่คิดว่าน่าจะเป็นจริงกันดีกว่า Leo เป็นภาษาลาติน หมายถึงสิงโตในภาษาอังกฤษ และยังเป็นชื่อของกลุ่มดาวราชสิงห์ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวจากราศี นอกจากนี้ชื่อ Leo มักถูกไปใช้เป็นชื่อส่วนตัวในหลายประเทศ โดยเฉพาะในแถบยุโรป ซึ่งสื่อถึงความแข็งแกร่ง กล้าหาญ และพลังของสิงโต ซึ่งผมคิดว่าชื่อของตัวละคร Leo ในเกมนี้ก็น่าจะหมายถึงสิงโตนี่แหละ เพราะมันมีส่วนสอดคล้องอยู่นิดหน่อยกับชื่อมอนสเตอร์ตระกูลนี้ตัวอื่นๆทั้งหมด ย้ำก่อนนะครับว่ามันเป็นในความคิดของผม เอาไว้ถ้าผมรีวิวมอนสเตอร์ตระกูลนี้ทั้งหมดจบแล้ว ผมจะมาเฉลยแล้วกัน ถ้าผมไม่ลืมมานะ จบเรื่องของชื่อไป ต่อไปเรามารีวิวมอนสเตอร์ตัวนี้ภายในเกมกันดีกว่า อัศวินมังกรธาตุลม หรือ Leo หรือที่พวกเราเรียกกันติดปากว่า DK ลม ซึ่งเหมือนเป็นฉายาของมันที่อยู่ในคลิปรวมฉายามอนสเตอร์ที่ผมเคยทำไว้ แหม่ แวะขายของอีกแล้ว โดย Leo เป็นมอนสายสนับสนุน status ที่เลเวล 40 max ค่า HP จะอยู่ที่ 1,850 ค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 714 ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 637 และ speed อยู่ที่ 100 ถ้วน มาดูที่ skill กันบ้าง กับ skill ที่ 1 Dragon's Might แปลว่าพลังแห่งมังกร เป็นการตี monster แบบปกติ โดยจะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง 2 turn หากการโจมตีนั้นติด critical ต่อไป skill ที่ 2 Torrent กระแสน้ำที่เชี่ยวกราก จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อ HP ลดต่ำลง และหาก HP ของ monster ตัวนี้ต่ำกว่า 30% และกดใช้ skill นี้จะเป็นการทำ damage แบบไม่สนใจพลังป้องกันศัตรู เรียกได้ว่าถ้าใครโดนเข้าไปก็ร้องลั่นทุ่งเลยล่ะครับ
お前はもう死んでいる。何？
และมาถึง skill ไฮไลท์เด็ดกับ skill ที่ 3 ที่เป็น skill passive ติดตัวที่ยังไม่มี monster ตัวไหนในเกมมาทดแทนได้ นั่นก็คือ Eye of the Typhoon ดวงตาของไต้ฝุ่น โดยความเร็วในการโจมตีของพรรคพวกและศัตรูในสนามทั้งหมด จะถูกจำกัดไว้ให้เท่ากับความเร็วของเจ้า Leo โดยเอฟเฟกต์นี้จะใช้ไม่ได้กับพวกบอสในเกมนะครับอ๋อและก็การโจมตีแต่ละครั้งจะสามารถลดแถบพลังโจมตีของศัตรูลง 15% ด้วย ส่วน Lead ก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันให้กับ monster เฉพาะธาตุลมในทีมถึง 50% ซึ่งใช้ได้กับทุกโหมดเลยนะครับ ช่วงเกร็ดความรู้ ผมจะขอแทรก trick เล็กๆ น้อยๆ เผื่อใครที่ยังไม่รู้แล้วจะนำไปใช้ สำหรับ skill 2 ของ Leo เวลาเจอกับ skill กำราบของ monster ภายในเกมซึ่งมีอยู่ไม่กี่ตัว โดยเงื่อนไขที่ skill 2 ของ Leo จะส่งผลที่ทำให้เกิดการโจมตีแบบไม่สนใจพลังป้องกันก็คือ เลือดของ Leo จะต้องต่ำกว่า 30% และเงื่อนไขของ skill กำราบคือ ถ้า monster ตัวไหนที่ติด skill กำราบอยู่ แล้วกดใช้ skill จะถูกลดเลือดลง 50% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือดของ Leo เราเหลือไม่ถึง 60% แต่ก็ยังไม่ต่ำกว่า 30% แล้วถูกอีกฝั่งใส่ skill กำราบมาที่ Leo เราสามารถกดใช้ skill 2 คือ skill Torrent ใส่ฝั่งตรงข้ามได้เพื่อแลกกับ damage ที่จะไม่สนใจพลังป้องกันนะครับ เพราะเลือดของเราจะลดก่อนออกไปตีฝั่งตรงข้ามนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันจะได้เห็นภาพ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตอนนี้ DK ลมมีเลือดต่ำกว่า 60% แต่ไม่ต่ำกว่า 30% นะครับ แล้วก็ถูกองค์เมียวลมแปะ skill กำราบไว้แล้วด้วย แต่ skill ที่ 2 ของ DK ลมยังไม่ขึ้นออร่า เพราะมันยังไม่เข้าเงื่อนไขในการทำงาน ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเรากด skill 2 ไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่ามันจะตีไม่สนพลังป้องกันเลย เดี๋ยวเรามาดูช้าๆกันอีกสักครั้ง นี่นะครับ เมื่อ DK ลมใช้ skill 2 เลือดของ DK ลมจะลดลงไปก่อนทำ damage มันเลยเป็น damage ที่ไม่สนพลังป้องกันนะครับ โดยเทคนิคนี้ผมได้มาจากช่องของ Monkey God เพื่อนๆไปติดตามกันได้นะครับ ใครที่ชอบสาย RTA นี่ยิ่งเหมาะ เพราะช่องนี้เป็นถึงระดับนักแข่งอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ต่อไปเรามาดูคอนเทนต์ที่เหมาะสมกับการใช้งานของเจ้า Leo กัน ถ้าในโหมดทั่วไป ผมนึกออกแค่อันเดียวนั่นก็คือโหมดของทาทารัสในด่านเงื่อนไขจำกัดความเร็ว เพราะฉะนั้นส่วนมากคนจะนิยมนำ Leo ไปใช้กันในคอนเทนต์พวก PVP ไม่ว่าจะเป็น Arena Guild War และ RTA เนื่องจากคอนเทนต์พวกนี้จะมีการทำ monster ให้มี speed สูงๆ ได้ออก turn ก่อนฝั่งตรงข้าม ก็มีสิทธิ์ทำให้ได้เปรียบ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ บางทีเปิดก่อนก็ได้ปูดก็มีให้เห็นบ่อยๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เราจะเห็นทีมกันบ้านทั้ง Arena และ Guild War จะมีพวกทีมกันบ้านแบบวัด speed หรือมีทีมที่ใช้ตัวทำ damage แรงตาม speed เพราะฉะนั้นของแขยงของทีมพวกนี้หรือมอนพวกนี้ก็คือเจ้า Leo นั่นเอง แต่ก็อย่างที่บอกครับ เสน่ห์ของเกมนี้คือมันไม่ตายตัว มันมีวิธีแก้กันไปแก้กันมา เพราะฉะนั้น monster ตัวนี้ถือว่าเป็น monster ตัวสำคัญที่ควรจะมีใน ID สำหรับผู้เล่นที่รักในการเล่นโหมด PVP ต่างๆ ภายในเกมอย่างแน่นอน ต่อไปเรามาดู rune และ artifact ที่นิยมใส่ให้กับ Leo กัน เริ่มจาก rune กันก่อน ที่เป็นที่นิยมที่สุดก็น่าจะเป็น rune ดุเดือด ข้อดีก็คือมีโอกาสได้ turn เพิ่ม ก็ทำ damage ได้อีกครั้ง แถม skill ที่ 2 ยังมีระยะเวลา cooldown แค่ 2 turn เพราะฉะนั้นถ้าได้ turn เพิ่มถูกจังหวะ ก็สามารถพลิกเกมได้เลย ต่อไปเป็น rune แวมไพร์ข้อดีก็คือเมื่อทำ damage แล้วจะทำการดูดเลือด 35% จาก damage ที่ทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ skill ที่ 2 ตอนเลือดเหลือต่ำกว่า 30% ก็เรียกได้ว่าเราจะได้เลือดกลับมาอิ่มๆเลยครับ ต่อไปก็จะเป็น rune สิ้นท่า ข้อดีก็น่าจะเป็นความป่วนสำหรับเซตนี้ที่ผมเห็นส่วนมากจะเป็นคนที่เล่นทีมรับเป็นหลัก ถ้าในไทยที่ผมติดตามอยู่ก็จะเป็นสตรีมเมอร์หนุ่มน้อยอารมณ์ดี อย่างแบงค์ยิ้ม เพื่อนๆไปติดตามกันได้นะครับ คนนี้เล่นทีมรับเป็นหลักมาหลายซีซั่น ไม่เน้นแสงมืดด้วย แต่ rune ต้องถึงหน่อยนะ เลือดต้องเยอะและ res ต้อง100แทบทุกตัว ถึงจะเข้าสำนักนี้ได้ ส่วน rune เซตรองที่นิยมกันส่วนมากก็จะเป็น rune Nemesis หรือ rune โต้กลับก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่แล้วค่า status มันไม่สวย เพื่อนๆเอา rune อะไรมาใส่ก็ได้ครับทำให้ค่า status ของ monster มันสวยๆก็พอ โดย rune แต่ละช่องที่จะใส่ ผมจะเน้นเฉพาะช่อง 2 4 6 นะครับ ช่อง 2 ส่วนมากก็จะใส่กันเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือ HP เปอร์เซ็นต์ช่อง 4 ก็จะเป็น Crit Damage ช่อง 6 ก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือ HP เปอร์เซ็นต์เช่นกัน แต่ตัวนี้คนส่วนมากจะไม่ทำ speed กัน ส่วนเพื่อนๆจะเน้นถึกหรือเน้นตีแรง หรือเน้นทางสายกลาง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเล่นสายไหน แต่ที่สำคัญควรจะทำ cri rate ให้ถึง100ด้วยนะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกับ Artifact ที่นิยมใส่กัน ออฟหลักส่วนมากก็จะเป็นบวก ATK หรือบวก HP ส่วนออฟปองศักดิ์
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ
อะไรอ่ะ ส่วนออฟรองฝั่งซ้ายก็จะเป็นลด damage ธาตุต่างๆ เช่น ไฟหรือลม หรือพวกเพิ่ม damage skill เป้าหมายเดี่ยว ส่วนฝั่งขวาส่วนมากก็จะใส่เป็นเพิ่มความแรงจาก crit damage skill ท่า 1 หรือท่า 2 หรืออะไรก็ได้ครับที่เพิ่มความแรงให้กับการโจมตี ก็จบไปแล้วครับกับการรีวิว monster แบบฉบับของ2NAT เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆมี Leo ในตู้เย็นกันหรือยัง เรียกได้ว่า monster ตัวนี้เป็น monster ยุคแรกๆของเกม ที่มี skill พิเศษและมีประโยชน์เฉพาะตัวแบบที่หาตัวแทนไม่ได้เลย ถ้าใครยังไม่มีก็ขอให้เปิดได้มาครอบครองไวๆนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ และเราจะมาจากกันไปกับภาพ AI ที่จะสร้างอัศวินมังกรธาตุลมจากจินตนาการ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ อยากให้ผมรีวิว monster ตัวไหน หรือมีข้อแนะนำติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ